สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ สวนทรัพย์ที่ดีนะครับ ผม วันนี้ก็สูบสระกลางนะครับ ปลาบึกเต็มสระเลยครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งดับเครื่องมานะครับ ใหญ่มากเลยครับ เอาไปปล่อยอีกสระหนึ่งนะครับ
เฮ้ยแต่หันพานเลยให้แข็งแรงกว่านี้สิ
บอยช่วย บอยช่วย
ជួយបានទៅនេះ
เต็มตะกร้าเลยจ้า
เอาใส่เกียร์ลง ไปเดี๋ยวมันตายลูกไปปล่อย
บอย
ไหนเกมมี่อยู่ไหน
แต่ทีก็ไอ้ไตรนินมองอันนู้นใส่บึกยอมใส่บึกไอ้รั่วสั้น
ใหญ่มาก
เอาช่วยถือข้างหนึ่งมา มา
โล70คือเก่า โล70คือเก่าอย่าตานินโล
สองตัวแล้ว
สองตัวตัวนี้
ไอ้ตัวที่สาม มาเบียดนับอยู่
ตัวนี้ตัวที่สามใหญ่มากเต็มตะกร้าเลยจ้า
เพื่อนครับ เดี๋ยวปีใหม่ก็สู่สระนี้รอบสระนี้พอดีเอ้ยสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่
สู่สระนี้รอบสระนี้ พอดีครับ ปลาเต็มสระเป็น เทลงเลย
ระวังนะ โอ้
ไปแล้วนะครับสามตัวแล้ว
อ่า
ให้ดูไหม
อ่า อันนี้ตัวที่สามนี่ตัวที่สี่ฮะ
ตัวที่สี่นะครับ
ใหญ่มากอู้อันนี้ใหญ่มากเลย
ปลาหมึกยักษ์ปลาบึก
บึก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 
ย่อยค่ะใหญ่มาก
บึกใหญ่
ไป
ตัวทางนั้นก็ได้ปะ
จำจับว่า
ใหญ่มาก
จับเลย เลี้ยงมากี่ปีแล้วนี่
ไม่รู้เหมือนกันอะ
เอา ประมาณ 10 ปีไหมวะ
ไม่หรอก ไม่ถึง
มันมีหมดตัวเอง
เออ <laughs> ตกลงจะปล่อยปลาหรือปล่อยคน
ไปคนไปคน
เออใหญ่มาก
ใส่นี่ก็ได้โอ้มันโดด
ใหญ่มาก
นี่ เงือบดิ No, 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 no.
ไหวไหม
ยกไปช่วยยกหน่อย
โลโลบ่อย20 โลได้ไหม
กิโลทักษิณประมาณ
ได้
ได้มาสัก10กว่าโล
20หรือ40
ของลุงเมื่อกี้น่าจะถึงละ20ใหญ่มาก
กี่ตัวแล้วนะมันสี่แล้ว
เสียในห้าง
มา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 นี่ เออ
ปล่อยปลานะคะ
ไปก็โอ้ยมันก็ไม่ไป ประจำนะ อ้าว
อ้าว
ทำไปทาง
อ้าวอันนี้ หายใจอยู่ อันนี้มันแรงเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ห้าตัวแล้ว
โอ้ยเห็นไหมนั่นณัฐการเขาคนเดียวได้ค่ะทักษิณ กิติพงศ์ก็คนเดียวได้ทำไมทักษิณ เอาไม่ได้เหรอคะ
มันหนักเนาะปวดเอวหมดแล้ว อันนี้ตัวที่หก
ตัวที่6นะคะ
โอ้เอ็งดูบอยตัวนี้
ไอ้ปลาตอนนี้มันกี่ตัวนี่
ประมาณเมื่อกี้นับได้ประมาณ12-13ตัวค่ะ
ลาพอ
นะคะ คุณณัฐการมาแล้วนะคะได้ปลาตัวใหญ่มากโอ้สุดยอดมากค่ะ
ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
หนาเห็น
ค่ะตัวนี้ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่
ใหญ่จริง
โอ้อันนี้ประมาณ30 โล โอ้มาไปเฮ้เลยเลยเลย ไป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  ไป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  มาอีกมาอีก อย่าไปเงือบโจ
แก้มกี่ตัวแล้วเมื่อกี้
เออ
โอ้ยหนักหนักนะ
ลุงเทไป5 ตัวแล้วนี่นะ
5
เฮ้ยเลย มาบอยแต่ว่าเงือบ
เดี๋ยวขังไว้สักสี่ตัวบอกพ่อบอกขังสักสี่ตัว
ฟังทำไมอ่ะ
ขังไว้กินครับ
เมื่อกี้โลกปลาใหญ่เกิน
8ใช่ไหมนี่ตัวที่8
ปลาเล็กกว่า
แปด
อู้ สุดยอดสุดยอดใหญ่
ได้ไหม
ใคร
มาก
มากินอะไรปลามันใหญ่
ใหญ่มากค่ะ
อันนี้ปลาใหญ่เอาไปทำพันธุ์
8ตัวแล้วค่ะ ตัวที่9กำลังมานะคะ หนักไหม
หนักอยู่
หนักไหมน้อง ตัวที่ 9นะคะมาแล้วค่ะ
หนักหนัก อุ้มถ่ายรูปสักตัว
กินแน่นอนกินอ่ะ มามามา 30 โล
นี่เนี่ย กินหลอกไฟยังแล้วเนาะ
โลละ 3 บาท โอ้ยสบัด
เฮ้ย
เดี๋ยวมาตาช่วยไหมหนักไหม
ตัวที่ 9แล้วใช่ไหมกิจเมื่อกี้
ช่วยยืดแก้มด้วยแก้ม
ตัวที่ 10กำลังมาแล้วค่ะนะคะ
มาเลยป้าช่วยแซง
เป็นผู้หญิงที่ถึกแล้วก็บึกบึนมากนะคะโสดด้วยค่ะ
อะไรทำไม ทำไม ไว้อะไร ไว้อะไรตายยากบ่
จามบอกเลยนะ
นู่นน่ะตรงมือ ข้างในมันอยู่กี่ตัวนู่นน่ะ
สาม
เอออันนี้ก็ปล่อยไปติ
ไม่เขาอันจริงเขาว่าจะไว้สี่นะ
ไปกี่ตัว ว่าเมื่อเราหุบใจทุ่มแล้ว มันหุบเลยสิ
มันโหคือแม่มัน
โอเคไปจอน
เอ้ยปันไตรชลามไหม
เกิดใจฉลาดกี่บ้าง
โอ้ยตัวน้องตัวน้องเลยจะจับมันตุ้ย
ไม่ไหวแล้ว
คุณแน่นะ
อย่าเป็นตุยดักตึกสั้น
น่าทำมาบุญนะ
โอ้ยปรับตามมือช่วยจับโอ้ยรู้ๆอย่างเราวิ่งแรงนะ
ถ้าบุญเนี่ยนะกระบุญถ้าใบเนี่ย
คนเจ้าไว้ชื่อเวเจ้ามาช่วยจับโอ้ย
กระบุญกระบุญกระบุญ กระแสนี่กระแสนี่กระบุญใช่ไหม นุ่มบอกกินอ่ะกรมกระบุญ
กระบุญอะไร
นี่ บอลบัวนี่
มันยังแก่หัง
บอเด้งแจก
กระบุญไอ้สิ นี่คือกระบุญเลย
ไอ้นะไอ้นั่นอย่าไปนี่ต้นน้อง
แม่กระบุญ
กระบุญเลย
กระบุญเตี้ยกับบ้านกระบุญเตี้ยหรอมือกระแสนุ
เจ๋นะต้นบ้าน
ไตรมาสั้น
รู้ว่าโจรปล้องไอ้นอกแต่หัง
ตัวที่11มาแล้วค่ะ
โอ้ยโจรปล้องอันนู้น
เออนู่นจับปล้องนอกกูตีทางกระนั่งไหน
โอ้ตายพอดีเลย
ตายแล้วค่ะ
ไปยาวยาโฮไปกระดักตึกไทยนี่
แม่ตัวจองเลยเกมตัวจอง
จองให้
แบบมันตันจอง
แต่ไม่เงือบพ้อยนะไตร
เต้นะเต้นู่นเป็นเธอ
แม่มันตันจอง
หนูคือกระบุยตรองเองหนู
เนาะ กูไม่ใช่
มันรูไม่เยอะมันไม่ใหญ่
อ๋อ
อากินมาเอามาใส่
เกมข้างแฮะ
เดี๋ยวตัวราฮุบเนาะไตรลง
ตัวอันนู้นมันจะเก่งกันเนาะ
4 5 6 18 ลูกเลย
กิดเอาตะกร้าไปให้พี่บอยด้วย
อยู่ตัวราฮุบโอ้โอ้โอ้
ใส่เลย
12ตัว12ตัวทั้งหมด
พอแล้ว4 ตัวพอแล้วโอ้ย3 ตัว อันนึงก็ไปต้อง
ไม่ให้หน่อยตัวตรงนี้ อันนี้สุกได้จ้ะ
เงือบไปว่ะนี่น่ะ
ปลาอันนั้นมันได้ไม่เยอะบ่
ไอ้นั่นก็ต้องเซ็แต่ต้องงับ
อะไร ปลาดุกปลาช่อนอะไรอะ
ไม่เยอะหรอกดูแล้วโอ้
โอ้ย
นิดเดียวเอง
ไอ้ตัวนั้นยังไป
ไม่ค่อยเยอะน้องเพราะมันเยอะแต่ปลาบึกมันใหญ่
ใส่ จับปลานิลลูก
จับให้
เบิด ในสามหมดไปนู้นจ้ะ หมดยัง หมดมันหมดยังอ่ะปลา
อืม โอ้
โอ้มีแต่นี่
จ้า
ก็จะเน่งไปชึ่งเลยนี่แรงกรอนเนาะ แรงกรอนนะ เก็บทิ้งไปเลยพวกขับทหารในไทยดิ
อะไร
นี่ปลาซิวปลาซิตักเอานี่
โอ้ยปลาเนื้ออ่อน เยอะลูกเยอะ เดี๋ยวแป๊บค่อยตักเอาปลานิลออกก่อนเราให้มันตายลูก เอาปลานิลไปขายก่อนลูก ตายเราเอาปลา